วันนี้ณบ้านเลขที่ 4/7 หมู่ 4 บ้านไอยารี ตำบลสุขีริน อำเภอสุขีริน จังหวัดนราธิวาส มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวนายอับดุลฟูอัด สอเดาะซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่หลังดังกล่าวประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2568 ได้รับความเสียหายบางส่วน ในการนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส อาทิที่ว่าการอำเภอสุขีริน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ณ บ้านเลขที่ 20/1 หมู่ 1 ตำบลน้ำใส อำเภอจตุรพักษ์พิมาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย 2 ครอบครัว ที่สร้างบ้านอยู่ใกล้เคียงกัน คือครอบครัวนางน้อมจิต ปัดสาใส และครอบครัวนายจำลอง วงอีโคตร มีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ทั้งนี้เมื่อเวลาประมาณ 20:30 น.ของวันที่ 14 มิถุนายน 2568 บ้านเลขที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวนางน้อมจิต ประสบอัคคีภัย สาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจรได้รับความเสียหายทั้งหลัง โดยไฟได้ลุกลามไปยังบ้านที่อยู่อาศัยของครอบครัวนายจำลองได้รับความเสียหายบางส่วน ในการนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย ที่จังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ณ บ้านเลขที่ 41 หมู่ 6 ตำบลหนองสีดา อำเภอหนองแซง มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ โดยมีนายบัญชาชาวรินทร์ผู้ราชการจังหวัดสระบุรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นางสาวณประภัสเชื้อเมืองพาน ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าวประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2568 สภาพบ้านได้รับความเสียหายอย่างมาก สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น